สวัสดีค่ะ เพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่เนาะ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูการ ยกชายขึ้นของเสื้อตัวนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งมาว่าให้ขึ้นสองนิ้ว แต่ทีนี้ติดกระเป๋าเนาะ ติดกระเป๋าก็จะไม่ได้เลาะกระเป๋านะคะ จะทำไปเลยเพราะว่ากระเป๋าแบบนี้มัน เย็บไม่เป็นนะ เย็บไม่เป็นนะคะ ที่เย็บหมุดซ่อนแบบเนี้ย เราก็จะยกขึ้นมาเลยเนาะ ชนนี่พอดีนะคะ แต่ที่จะเอามาให้ดูเนี่ยก็คือสาบข้างหน้าเนี่ยมันเป็นโค้ง เราจะทำอย่างไรให้มันโค้งเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวนี้ ถ้าใครไม่มีตัวนี้เราก็ใช้เป็นพวก กระป๋องหรืออะไรกลมๆนะคะ ที่มันพอใช้ได้หามาตามบ้านเราอะแก้วหรือถ้วยอะไรก็ได้นะคะ เลาะ ของเดิมออกก่อน เลาะเสร็จออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาสาบเนี่ยมาวาง สองชิ้นนะคะ ให้ตรงกันแบบนี้เส้นเดิมของลูกค้า เอาเข็มหมุด กัดนะคะ ประมาณแบบนี้ เราจะวัดขึ้นมาก่อนนะคะสองนิ้วสองนิ้วจากเส้นเดิม ทีนี้สองนิ้วอาจจะไม่พอเราก็เอาชิดกระเป๋านี้เลยนะคะ ชิดกระเป๋านี้เลย ตีมาเลยนะคะ ตีมาแบบนี้ จากเส้นเดิมวัดขึ้นไปนะคะ วัดขึ้นไป ขีดล่างขีดบน ขีดเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้นะคะ มาโค้งมาวาง เนี่ยเราจะวางแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เราดูส่วนที่โค้งตรงนี้ แบบนี้นะคะ ถ้าหากเราไม่มีเราก็ใช้อย่างอื่นเนาะ เราก็ใช้อย่างอื่นเราอาจจะใช้เป็นกระป๋องแบบนี้ก็ได้นะคะ วางแบบนี้แล้วก็ขีด ก็จะได้แนวโค้งเหมือนกันนะ หลังจากนั้นเราจะมาตัดนะคะ ตัดผ้าออกให้รอยสันทบที่เขาพับมาเนี่ยไว้เหมือนเดิม แล้วก็ตัดพ้นมาหน่อยนึง คราวนี้เราจะไม่กุ้นชายแบบนี้ให้เขานะ เพราะว่าเราไม่มีผ้ากุ้น แล้วก็ถ้าหากว่าเราเลาะออกแล้วไปกุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าผ้ากุ้นเนี่ยมันจะเย็บไม่ได้ เราก็จะใช้สันทบของตัวนี้ พับใช้ลูกค้าเลย เสร็จแล้วเราก็มาเย็บนะคะ ตรงรอยที่เราโค้ง เย็บปกตินะคะ เย็บปกติก่อน เย็บตรงส่วนที่โค้งเนี่ย เราจะปรับได้ให้ถี่นะคะ ถี่มากๆเลยนะ แล้วในขณะที่เราเย็บหมุนโค้งเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะขยับตีนผีเนาะ เราปักเข็มลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ขยับผ้าขยับตีนผี เย็บเสร็จแล้วเราก็จะเจียนสาบนะคะ เจียนให้เหลือเล็กที่สุดนะคะ ให้เหลือเล็กที่สุด ตรงส่วนที่โค้งๆอ่ะ แบบนี้เลย เจียนเสร็จแล้วกลับออกมานะคะ เขาก็จะได้โค้งมนแบบนี้เลย วิธีนี้ใช้กับการทำปกบัวมนบัวกลมได้นะ ส่วนไหนที่เป็นโค้งๆทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยไม่ได้มีตัวช่วยอะไรเลยนะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ก็จะได้แบบนี้เลยนะ โค้งเท่ากันไหมเช็คดูนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับชายขึ้นไปนะ พับชายขึ้นไปเนี่ยการพับชายนะคะ ชายข้างล่างมันกว้าง พอเราพับขึ้นไปผ้าจะเหลือนะคะ ผ้าก็จะเหลือ เราก็จะต้องเย็บนะคะ เย็บตรงเกล็ดเนี่ยหักมุม เย็บตรงเกล็ดเนี่ยหักมุมนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเย็บหักมุมเท่าไหร่นะคะ เราพับขึ้นมา เราพับขึ้นมาตรงที่เราจะพับชายเนาะเนี่ย ตะเข็บเขาก็จะล้ำกันแบบนี้ เราก็จะเย็บหักมุมเข้ามานะคะ เย็บทุกตะเข็บเลยนะเย็บทุกตะเข็บเลยนะคะเย็บหักมุมทุกตะเข็บเลยไม่เช่นนั้นแล้วเราจะพับชายขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าชายข้างล่างเนี่ยเขากว้างกว่าพอยกขึ้นมาด้านบนมีความแคบกว่าเขาจะขึ้น พับขึ้นมาสอยไม่ได้นะคะต้องเย็บหักมุมก่อน ถ้าหากว่าเราเย็บหักมุมพอดีนะคะเวลาเราพับชายขึ้นเขาก็จะออฟแบบนี้นะคะเขาก็จะ พอดีแบบนี้ตรงนี้ก็จะไม่เหลือเนื้อผ้านะคะเวลาเราสอยเขาก็จะไม่เหลือนะ มือใหม่นะคะควรจะดูเยอะๆนะคะเพราะว่ามันมีเทคนิคเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะเลยนะ ถ้าหากว่าเราไม่ดูเนี่ยเราไม่รู้นะคะ วิธีการสอยจะไม่สอยให้ดูนะคะเพราะว่าเคยเคยลงไปแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ มือใหม่ก็เนาก่อนนะคะแล้วค่อยสอยเนี่ยแต่ถ้าคนที่เขาเก่งแล้วเขาจะ กัดเข็มหมุดแค่นี้เขาก็สอยได้เลยนะคะส่วนตรงที่เป็นส่วนโค้งเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไปรีดให้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเรียบแล้วนะคะ วิธีการเก็บชายเสื้อที่มีส่วนโค้งวิธีทำก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเรารู้วิธีเราทำง่ายทำเร็วนะคะไม่มีปัญหา โค้งเท่ากันเป๊ะนะคะสองข้าง